สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกรหัสนะครับผมยศไก่ เอาจริงไหมเนี่ยรหัสเนี่ยยศบ้างเนี่ย นะครับผมผมจะแจกนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับผม ก็เลยจะมาแจกนะครับ มาแจก ส สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเอาไปเลยนะครับ ผมไม่ว่านะครับเอาไปเลยผมจะสร้างรหัสใหม่นะครับผม ไม่สร้างอะคือแบบ จะเลิกเล่นนะฮะ โอเค เอ่อ ไอ้จุ้ยไอ้เพื่อนผมมันทักมาครับเดี๋ยวไม่ช่างช่างมันปล่อยมันครับผม ปืนมีแค่นี้ครับผม ให้ดูครับผม นี่นะมีพวกคิด อันนี้บอกตรงนะมันเป็นรหัสไก่ใครจะเอาก็เอาไปนะครับผมผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ พี บี เล่นอย่างอื่นแทนนะครับนี่มีพวกนี้อยู่แต่ยังไม่ได้เปิดใช้ นี่มีแค่นี้นะ ตัวละครมีนี่หน้ากากมีนี่ไอเทมไม่ใหม่ ผมเอามาแจกนะจริงๆคือ บอกตรงเนี่ยคือไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็เลยอยากจะแจก ตัวละครเปิดไปแล้วนะ นี่ไม่ได้เปิดใครจะเปิดก็เปิดเลย เล่นเลยนะครับผม เอ่อแต่ว่า เออแจกไปเลยไม่ต้องทำกิจกรรมหรอกแจกไปเลยนะครับผมรหัสนี้ เอ่อ ถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะแวะเติมเข้ารหัสไอ้นี่ให้นะครับ ถ้าว่างๆนะ นี่ดูได้เลย แต่ถ้าคนยังอันนี้ผมมาบอกเฉยๆนะว่าแจก เออบอกว่าแจกโอ้ยรำคาญไอ้พวกเนี้ย อ่ะไปดู ภารกิจมีแค่นี้นะครับอันนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วเหรออันนี้ Headshot Season นะฮะ ฉายามีแค่นี้จริงๆนะครับผมผมบอกแล้วว่าเป็นรหัสไก่ใครไม่เอาก็เรื่องของ นะครับ อ่ะฮะ ก็ เนี่ย บอกแล้วนะว่าแคนไม่มี นี่ใครจะเปิดอะไรก็เปิดไปเลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่เล่นแล้ว จริงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละ สวัสดีครับถ้าชอบไปกดไลค์ชอบมากๆให้กดแชร์ถ้าชอบให้กด subscribe ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะเนี่ยรหัสเนี้ยแจก